สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนเขาครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนก็ได้ปลากดคังมาครับ ได้มาตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง หมู่เพิ่นเอามาให้เนาะครับเนาะ ก็เลยมาให้พ่อน้องคุนเฮ็ดเมนูสู่กินซั่นครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดเมนูหยังสู่กินเนาะครับเนาะ ผมก็เลยไปเสาะหาเบิ่งจากพี่ๆในยูทูบหลายๆช่องครับ ก็ได้มาเป็นเมนูนี้ครับ ชำแหละเอาเนื้อแล้วก็มาชุบแป้งทอดครับ แล้วก็ไปผัดครับพี่น้อง พ่อน้องคุนก็เลยสิเฮ็ดเป็นสองเมนูครับ ว่าสิผัดฉ่ากับผัดพริกแกงเนาะครับเนาะ เอิ้นอีกจั่งหนึ่งก็ผัดฉ่า ผัดพริกแกงครับ <laughs> เอามาทอดกรอบๆครับพี่น้อง ก็เอิ้นคือกันแต่สำเนียงบ่คือกันเนาะครับเนาะ <laughs> หัวปลากับโครงปลาพ่อน้องคุนก็จะมาต้มส้มครับ ต้มแซ่บๆครับพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆเนาะครับเนาะ หม้อต้มก็ได้เดือดแล้วครับ พ่อน้องคุนก็หั่นข่า ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดลงไปเลยครับ บ่รีรอครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดหลายอย่างครับ เฮ็ดสามเมนูครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้งครับ ตามด้วยใบหม่อนครับ แล้วก็หัวปลาใส่ลงไปเลยครับ หัวปลาใหญ่ๆครับพี่น้อง กับโครงกระดูกก้างใหญ่เพิ่นนั่นแหละครับ ใส่ลงไปเลยเนาะครับเนาะ จะได้กลมกล่อมครับพี่น้อง จี่บักพริกสดใส่พร้อมครับ เพิ่มความเผ็ดครับ ปลาทอดกะเหลืองสุกพอดีครับ นี่ครับ ตักออกขึ้นแล้วก็จะเอาลงทอดอีกชุดหนึ่งครับ ชุดสุดท้ายครับ ปลาตัวหนึ่ง ปลากดตัวนี้เนื้อหลายขนาดครับพี่น้อง ก็หันมาเบิ่งต้มอีกครับ ปาดหอมแดงหอมแขกใส่พร้อมครับ เพิ่มความหอมครับ พ่อน้องคุนเริ่มปรุงครับ ใส่น้ำปลา ใส่รสดีครับ ชูรสครับ ปลาทอดชุดสุดท้ายก็ได้สุกครับพี่น้อง เหลืองกรอบพอดีครับ เอาขึ้นพักไว้ครับ พอทอดปลาเสร็จผมกับหมู่พากันมาเอายอดใบมะขามครับ ไปเพิ่มความเปรี้ยวให้ต้มหัวปลาเนาะครับเนาะ จะได้แซ่บๆครับ ยอดใบมะขามนี้ก็มีต้นเดียวครับ ของซอยพ่อน้องคุนครับ ก็อยู่ประปาเขตนี่นะครับ หน้าหมู่บ้านครับ ขอบคุณน้ายามเพิ่นครับ ที่แบ่งปันให้พ่อน้องคุนครับ ซั่นบ่มียอดบักขามกินเลยครับ มาเริ่มผัดฉ่ากันเลยครับ พ่อน้องคุนก็จะคั่วเครื่องก่อนครับ ก็จะมีกระเทียม กระชาย ใบมะกรูดครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนครับ พริกไทยเม็ดเนาะครับเนาะ แล้วก็มีพริกหยวกใหญ่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ซอสปรุงรสของพ่อน้องคุนนี่แหละครับ ตามด้วยพริกสดครับ ผ่าเคิ่งเพิ่มความเผ็ดเนาะครับเนาะ ซอสพ่อน้องคุณก็ปรุงสำเร็จไว้เรียบร้อยครับ จะได้ปรุงง่ายๆเนาะครับเนาะ จะมีชูรส ซอสหอย ซอสฝาเขียว รสดี มีครบครับ อยู่ในขวดนั่นนะครับ <laughs> พ่อน้องคุณบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับ เมนูรีบร้อนครับมื้อนี้ครับ มาเฮ็ดให้พี่น้องได้ชมเบิ่งนำกันครับ ผัดไปก็ชิมไปคือเก่านะครับ จำนวนมันหลายเนาะครับเนาะ จำนวนหลายก็ต้องชิมครับ มันเป็นสูตรบ่ได้นะครับพี่น้อง มันบ่คือเฮ็ดจานน้อยเนาะ เฮ็ดต่อจานมันก็ใส่ง่ายครับ แล้วก็ปลาใส่แล้วก็ใบโหระพาครับ ตามลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นทรงแห้งๆครับ พ่อน้องคุณเติมน้ำลงไปอีกครับพี่น้อง จะได้ฉ่ำๆแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ ผัดฉ่าพ่อน้องคุณเป็นอันเสร็จครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตักใส่จานครับ หอมขนาดครับพี่น้อง ตากล้องยังว่าเลยครับ ถึงถ่ายถึงจ่มครับ หอมเป็นตาแซ่บว่าซั่น <laughs> ต้มหัวปลาพ่อน้องคุณก็น่าจะได้แล้วครับพี่น้อง ข้นๆเลยครับ หอมใบมะขามขนาดครับ ชิมครับ บ้า สุดยอดแม่น พอดี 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 เอาออก มันสิส้ม <laughs> ออกก่อน ส้มพอดีแล้ว สุดยอด ตักใบมะขามออกครับพี่น้อง มันสิส้ม ใบมะขามออก ใบมะขามออก เป็นอันเสร็จ เอาเนื้อก่อนนะ เนื้อให้ตากล้องชิมพี่น้อง ตากล้องชิมก่อน เดี๋ยว หันมา หันมา
มันฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อน <laughs> ใจเย็น ใจเย็น บ่รีบ บ่รีบ
โอ้ ได้ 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 แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยวนะ เอาฮ้อน <laughs> โอเค แซ่บครับพี่น้อง ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สละ โอเค พ่อน้องคุณก็จะผัดไอ้นี่ต่อครับ จะเป็นเมนูผัดพริกแกงครับ น้ำมัน พริกแกงครับพี่น้อง ใส่หลายหอมหลาย <coughs> มะกรูด พริก ไป ซอสปรุงรส ฝาเขียว <coughs> น้ำ เติมน้ำเปล่าครับพี่น้อง น้ำเปล่าน้ำซุปบ่ซุปหรอก <coughs> นาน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  ถั่วลงไป ปลาใส่เลยบัดนี้พี่น้อง เนี่ยชิ้นหนึ่ง บ่เห็น
ปลาบ่ตาย
ปลาบ่ตาย ปึ๊บ ปึ๊บ มันบ่ค่อยเนาะ เพิ่มน้ำอีกสักหน่อย หอมๆ ได้โอบชิ้นปลาหอมๆ ครับ ว้าว ปิดแก๊ส วืบ ผัดพริกแกงครับพี่น้อง กับแกล้ม นี่กับแกล้ม นี่ ชิมดูเนาะ ตอนใหญ่โลด ตอนใหญ่ ตอนใหญ่ ลงตอนน้อย เดี๋ยวไปชิมกัน เป็นไง
ครับ
แซ่บบ่ สุดยอดแล้ว
สุดยอดครับ
มึงให้ชิมนำในบัดอะ แซ่บแท้บ่ล่ะแม่น ไป สุดยอด โอเคครับ ครบสามเมนูครับพี่น้อง มีผัดฉ่า ผัดพริกแกงครับ ต้มหัวปลา เมนูปลา ปลากดคังปะ ปลากดคังเนาะ เป็นอันเสร็จครับพี่น้อง ไปบัดนะ ไปส่งผลงาน โอเค เดี๋ยวพ่อน้องคุนสิเอาต้มตามไปนะครับ พ่อน้องคุนบ่ได้กินมื้อครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนขอบคุณพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อคุณเขาครับพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุน สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนขอตัวขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ